ได้ชี้ให้แม่ดู
ได้
นะ
เดี๋ยว
ว่าจะเจอไหม
เดี๋ยวตุด เดี๋ยวตรุษจีนเขาก็มากัน
ตรุษจีนเข้ามา
ใช่
แล้ว แล้วว่าว่ากันเรื่องใคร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 เป็นญาติอะไร
แม่กับลูก
ฮะ
แม่กับลูก
แม่กับลูก
อืม
หมายความเราเราอย่างเงี้ย
ใช่อู้เป็นลูก นี่เป็นแม่
เป็นไปได้ไง มัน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 ไม่ใช่เรื่องจริง
นี่เรื่องจริง
คนละแม่คนละลูก
คนละแม่เหรอแล้วแล้วแม่ของอูเป็นใคร
เออ ฮะ
แล้วแม่ของ
ว่าเราไม่รู้เลย
อ่ะ
ว่าจะถามเรื่องว่าเรื่องเป็นใคร
แล้วแล้วตกลงอูเป็นใคร
เรื่อง ไม่รู้ ว่าก็อยากรู้อะ
อูก็ลูกแม่ไง
นะ
อูก็ลูกแม่
เรื่องลูกแม่ลูกแม่แท้
ใช่ ใช่
ลูกแท้
ใช่ ไม่เชื่อ
ไม่เคยเชื่อ
<laughs> แล้วลูกแม่มีกี่คน
ฮะ
ลูกแม่มีกี่คน
แม่รู้สึกมีหลายคนนะแม่เป็นลูกเก้าคนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
แม่มีแม่ลูกเยอะลูกเก้าคนน่ะ
อ่าอ้วกคนที่เก้า
แล้ว ก็ฟังแล้วเขาตกใจอ่ะลูกเก้าคนนะฟังแล้วตกใจ
<laughs> อืม
ไม่รู้ แล้วก็งงไปหมดงง
งงเรื่องอะไร
หืม
หางงอะไรแม่ไม่เห็นมีอะไรต้องงงเลย
ได้เรื่องจริงหรือเปล่าได้พูดเรื่องจริงนะ
เรื่อง เรื่องจริง เรื่องจริง
แล้วรู้มาจากไหนแล้วรู้มาจากไหน
หมายความว่า
อ่าแล้วรู้มาต้องรู้จัก
รู้ว่า
ต้องรู้จักพวกผู้ใหญ่
รู้ว่าอะไร
ฮะ
รู้ว่าอะไร
รู้ว่าเออเรื่องคือใคร แล้ว
อ๋อรู้
แล้วนี่แม่คือแม่จริงหรือเปล่า
จริง
แม่จริง
ใช่
อืมแล้วเรารู้รู้จริงอ่ะ
ก็ในใบเกิดมีเขียนไง
เนี่ยถ้านางจะใช่จะใช่ตัวจะใช่ตัวผู้ใหญ่อ่ะ
อ่า
เขาจะรู้
อ่า
เขาจะรู้แต่เราเรายังเป็นเด็กยังไม่รู้
เราก็รู้เพราะใบเกิดมีเขียนไว้
อืม
ในใบเกิดมีเขียน
อ่ะ
ในใบเกิดอะมีเขียน ชุกซีหยี่อะแม่มีเขียนไว้
อ๋อชุกซีดีนั่นน่ะไม่บอกอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อใบเกิด
มีบอกมีบอกว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่เกิดเมื่อไหร่
อ๋อ อ๋อตาแมงแปะแต่
อ่า ถูก
มีลงชื่อแม่กับชื่อพ่อ
ถูกต้อง
แล้ว แล้วนี่ชื่อแม่ใช่ใช่ป่ะ
ปอ
ชื่อชื่อแม่ในนั้นเนี่ยมี
ใน
มีชื่อของแม่ป่ะ
ในนั้นเขียนว่าปอเตียงแซ่ตั้ง
ปอเตียงแซตัง
ใช่ถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เออ
แซ่แม่แม่แซ่ แซ่ตัง
อืม
ถูกต้อง
อ่า
แต่เราเป็น แซ่เดียวกันไม่ได้
ก็แม่แซ่ตัง
แซ่แม่แซ่ของแม่กับแซ่ของพ่อ
อ่า
คนละแซ่กันอืม
แล้วพ่อแซ่อะไร
อืมคนละแซ่กัน
ไม่แล้วพ่อแซ่อะไร
ว่าเดี๋ยวกอง
โกง
ว่าเดี๋ยวกองเราเลยไม่ค่อยรู้เรื่อง เราอายุน้อยนะไม่รู้เรื่อง